ตำรวจดีๆยังมีอีกเยอะ พระสงฆ์ดีๆมีอีกบานเบอะ นักการเมืองดีๆยังมีปะเลอะ โรงบาลดีพยาบาลดีมีให้เจอ ทนายดีๆยังมีเชื่อฉันเถอะ บ้านเมืองไทยทุกวันนี้เริ่มเลอะเทอะ เพราะไม่เจอแต่ข่าวเล่าคนเลว คำคำนี้ฉันได้ยินจนชินชา แต่ก็หาได้มีคนดีไม่ ทุกวันนี้มีแต่ข่าวที่ฉาวโฉ่ คนตราโล่คุยโวโมกวดขัน โมเอามันรุมกันพาทืบตีน พระปีนเสาไปเอามาจากที่ไหน อ้างธรรมวินัยธรรมะละกิเลส คนสมเพศเวทนาหน้าทืบต่อย พูดด้วยค่าหาแสงแกล้งอวดรู้ แถมจุกกรูกูเมาวายไลฟ์ตอนเมา ข่าวเลิกเหล้าเข้าโรงบาลศรีสะเกษ จนเป็นเหตุยุทธวิธีตีคนไข้ นอนไม่หลับแค่เปิดไฟไงต้องตาย เลือดกระจายเลอะเปรอะหมอนนอนสิ้นใจ